สวัสดีครับวันนี้เราก็ จะมา ทดสอบเครื่องขุดดิน ดีสตาร์ดอก 6 นิ้วนะครับ ขุดดินลูกค้าก็บอกว่าให้ test ขุดก่อนส่งได้เลยนะครับผมก็จะ test ก่อนปกติจะ test แต่เครื่องนะครับ เจาะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขุดมีรากไม้เล็กๆน้อยๆนี่ก็มีสะบัดบ้างนะครับ ดีสตาร์ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ มาตรฐานแบรนด์คุณภาพต้องร้านเจ้โหดครับผมเครื่องขุดดินมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำเครื่องขุดดินเครื่องมือเกษตรอุปกรณ์ต่างๆติดต่อร้านเจ้โหดได้นะครับ สวัสดีครับ